อยู่กันในเกม Crisis Action กับผม Dark Fox นั่นหมายก็สำหรับในคลิปนี้ก็จะมาป่วน Bio อีกแล้วนะฮะบ้าก็อัดคลิปต่อจากคลิปที่แล้วเลยนะในคลิปนี้นะฮะ Let's go ใครยังผีก็มาดูกัน อีกประมาณ สี่ สาม สอง หนึ่ง ผมเป็นผีด้วยว่ะบายเอา Shadow Nurse มาแล้วกันนะฮะ ผมเห็นใครวิ่งไปแวบๆอะตรงนู้นน่ะ มันต้องมีคนอย่างแน่นอนเลย สวัสดีฮะ นี่ไง กี่ตัวเนี่ยสามตัวเลยตบไปฮะ อุ้ยมีชุดป้องกันแต่ก่อนนะหลบก่อนแล้วกัน ตบไปฮะตาย ปืนอาร์เขียว ด้านบนปืนแก๊สลิง นี่ไงล่ะ แล้วก็อีกหนึ่งคนตรงนี้ฮะ triple kill กันเลยทีเดียว <laughs> โอเคฮะ มาปืน Brutal Dragon เอ็ม สามสิบเก้า อีกแล้วกัน let's go let's go นะฮะ มีคนเข้ามาหนึ่งคนแล้ว ผมก็เป็นคนสร้างห้องนี้ขึ้นมานะฮะ ผมเปิดแบบแค่ไม่ไม่กี่คนนะเข้ามา เพราะว่าถ้าเกิดคนเยอะๆเนี่ยมันจะมั่วตัว <laughs> ผมก็เลยเปิดแค่หกคนนะฮะ แล้วใครเป็นผีเนี่ย ไม่ใช่นายคนนี้ฮะ น่าจะด้านล่างเป็นผีหรือเปล่า เดี๋ยวก่อนนะ โอ้โห ลมที่บ้านพัดโคตรแรงนะ ผมก็ไม่เล่นนอกบ้านนะในคลิปนี้นะ เพราะว่าไอ้คลิปที่เราเคยเล่นในบ้านคือมันร้อนมากอะเหงื่อออกนะ เฮ้ย ผีผีผีตามคนนี้มา เฮ้ยเฮ้ยโดนตบมาหนึ่งคนนะ ไปแล้วไม่ทันหนีไม่ทัน เย้ย อีกหนึ่งคนด้านล่างสวัสดีนาย เฮ้ย นาย นายยิงใครเพื่อน <laughs> ยิงใคร อ๋อ ยิงคนนี้เหรอ ยิงไอ้ตัวแม่มันนะ มา let's go ฮะ ก็คลิปนี้คือมาเล่นใต้ต้นมะม่วง ใต้ <laughs> ต้นมะม่วงนะ เออ มันเย็นไงนะฮะ มันเย็นมากอะ พวกแบบใต้ต้นไม้คือมันจะเย็นนะ ช่วงประมาณกลางวันนะ ประมาณเช้าอะไรแบบนี้ ถ้าเกิดตอนกลางคืนนี่อย่า อย่าไปอยู่นะ ใต้ต้นไม้เนี่ย เพราะว่า มันจะดูดออกซิเจนนะ ถ้าเกิดไปตอนกลางคืนนะ ถ้าเกิดไปตอนกลางวันคือมันจะปล่อยออกซิเจนให้กับเรานะฮะ เกือบโดนตบ <laughs> ไอ้คนนั้นไม่ยิงมาหาผมมานะฮะ แล้วผมมาอธิบายอะไรกันเนี่ย โอเค โดดขึ้นไปฮะ ชึบ อ่า เฮ้ย โดดพลาดอีก แต่ก็ได้อยู่ฮะ เป็นแบบสาระนะ น่ารู้วิทยาศาสตร์ <laughs> ยิงไปผมโดนลัดอ่ะ ไม่นะเพื่อน อย่ามาลัดเราสิ เย้ย เราขอบ้างสักคิวหนึ่งนะเอ้ยหวัดดีนายหวัดดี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  ยิงไป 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 โดนตบเลยฮะ ไอ้คนนี้เหรอมันชอบแย่งอะ นี่ไงล่ะหนึ่งคิวนะฮะ อีกสองคน ด้านหน้าไง เยอะแล้ว ตบไปเลยเพื่อน ตบไปเลยฮะ ไอ้คนเนี้ย นี่ไงผมขอแล้วกัน เรียบร้อยฮะ แตกหมด <laughs> แตกหมดเลย มา Let's go ฮะ ใครเป็นผีก็มาดูกันในตานี้ อ่า ประมาณสิบวิฮะ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สวัสดีนาย อย่านะ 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 เอิ่ม คนนั้นน่าเป็นผีด้วยว่ะ <laughs> สวัสดีนาย ผีอ้วนนะ ลุมยิงมันเลยเพื่อน ลุมยิงมัน นั่นแหละฮะ ยิงมัน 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 เฮ้ย เพื่อนหนีไปเพื่อน ไอคนนั้น โดนตบตายนะฮะ เอ้า โดนลัดอีกแล้ว ใครมันลัดเนี่ย ไอ้ปืนอาร์เขียวแต่ก่อนนะ มันมาแล้วผีผีมาแล้วผีมาแล้วต้องระวังแล้ว อย่าเข้ามานะเพื่อนเรายิงนะ loading ก่อนละกันเตรียมพร้อมไว้นะ มาสิมาสิมาสิมาเลยเพื่อน ยิงไปยิงไปยิงไปฮะเราขอแล้วกันไอ้ตัวเนี้ย อือหือโดนลัดอีกแล้วไอ้ปืนฉีดน้ำเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนาย มาเลยฮะ ยิงไปยิงไปอย่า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 เข้ามาอย่าเข้ามาอือหือโดนตบเลยฮะมา ไปฉีดน้ำ ขอตบหน่อยละกันนี่ไงล่ะชอบแย่งเลยฮะคนนี้ <laughs> แล้วขอแก้แค้นนายหน่อยฮะ ไปฮะ ตอนนี้ใครจะเป็นผีก็มาดูกันนะฮะ <laughs> ต่อไปชึบ โอเค มาเลยเพื่อน ใครเป็นผีเนี่ย สี่สามสองหนึ่งศูนย์ เฮ้ยด้านล่างนี่มาตรงนู้นฮะผมเจอแล้ว ยังไม่เกิดแล้วน่าจะเป็นตัวพิเศษหรือเปล่านะ ผีตัวพิเศษ อ้าวไม่ใช่นี่หว่า <laughs> ตัวธรรมดานะเขายืนนิ่งอ่ะเขายืน เอ เอฟ เค นะเราขอสับหน่อยแล้วกันเอาเรียบร้อยนะออกไปเลย <laughs> ไม่เลยเพื่อนคลิปนี้แบบโคตรสั้นแล้วก็จบเกมไปนะฮะคลิปแบบสั้นมากๆเลยโอเคเดี๋ยวผมขอต่ออีกสักตั้งหนึ่งดีกว่าแล้วไปหาห้องก่อน กว่าจะเจอห้องนะฮะโถเว้ยโคตรนาน <laughs> มันหาห้องโหมด bio ยากมากอะเฮ้ยใน map นี้คือผมก็ไม่ค่อยได้เล่นนะ map นี้นะเป็น map ในตำนานเลยนะ map นี้โคตรคิดถึงอะ ไปฮะ ขึ้นไปเร็วขึ้นไปเร็วนะฮะเอ้ยเพื่อนอย่ามา body block สินะฮะ <laughs> body block อีกไม่ เฮ้ยผีเกิดมาแล้วเฮ้ยด้านล่างนี่มา ด้านล่างโดนตบนะใครเนี่ย เฮ้ยนั่นไงจะได้จะได้เฮ้ยเพื่อนระวังเพื่อนระวังมันมันมาแล้วมันมาแล้วนะฮะยิงไปยิงไปยิงไปอย่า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 ขึ้นมานะฮะได้มาหนึ่ง kill สวยเฮ้ยหลบก่อนหลบก่อนเย้ย loading หืม loading อยู่นะฮะมา ด้านหลังมีคนหลบก่อนแล้วกันเอาตายไปแล้ว <laughs> ด้านบนฮะด้านบนมีคน สวัสดีนายตบหัวแตกเลยนะฮะ เอิมอีกสี่คนสามคนแล้วนะณตอนนี้ เฮ้ยด้านหน้านี่หว่าเจอละสวัสดีเธอเอาตายฮะฮีโร่เกิดแล้วฮีโร่ฮีโร่ อยู่ไหนเอ่ยฮีโร่เดี๋ยวแป๊บนึงนะทางนี้ปะ ชึบ เฮ้ยด้านบนนี่หว่า ตบไปฮะตบไปฮะเอ้ยตบไม่โดนเฮ้ยจุกหายไปแล้ว เฮ้ยคนนี้เล่นดีมากอะ step จุกแบบดีมากฮะผมหาไม่เจอเลย <laughs> หาไม่เจอแล้ว น่าจะทางนี้ไงด้านล่างอีกหนึ่งคนนะ ตบไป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 เย้ยโอเคฮะได้ kill ด้วยสวยมาลัดเพื่อนนะฮะ มา เกมที่สี่หรือเปล่านะ ไป let's go let's go ตามเพื่อนไปดีกว่าตามคนนี้ไปฮะเป็นแก๊สริง ขึ้นไปเลย ชึบโอเค โหใครไม่ปาระเบิดควันวะเนี่ย เกลียดมากกับระเบิดควันเนี่ย เฮ้ยโอ้โหด้านบนเป็นผีดีมาโดนตบตายไปหนึ่งคนนะฮะยิงไปยิงไปยิงไปอย่าเพื่อนอย่าอย่าเพื่อนอย่าอย่ามาตายไปได้มาหนึ่งคิวนะฮะสวยเฮ้ยปืนแก๊สลิง เฮ้ยมันมาแล้วเพื่อนยิงมันเพื่อน อือหือไม่ทันนะฮะ โถเว้ยด้านล่างเอ้ยด้านบนนี่มา ปืนแก๊สลิงฮะคนนี้ ตบไปตบไปนี่ไงหนึ่งคิวฮะเอ้ยสวัสดีนาย นายทำอะไรเนี่ย <laughs> เอามีดมาสับผมฮะ ฮีโร่ล่ะนี่ไงฮะ ตบไปตบไปเย้ยตบไปโดน ตามฮะตามไปเลยตามไปเลยเฮ้ยมีคนยืนนิ่งด้วย Tentacle Nurse นะยืนนิ่ง ตบไปตบไปตบไปเอ้ยตบไม่โดนอ่ะเดี๋ยวก่อนนะ เย้ยเขาจุกเขาจุกนี่มา ตบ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 อืมตายไปนะฮะ <laughs> โอเคมา เกมสุดท้ายนะฮะโคตรไวเลย <laughs> ไวมากๆเลยนะฮะ อีกประมาณสิบวินะฮะ ใครจะเป็นผีก็มาดูกันขึ้นไปเลย เอ้ยนายนายนายอย่า body block body block <laughs> อีกแล้วนะฮะคนนี้ ใครเป็นผีอ่ะ ตรงนี้ปะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่นะน่าจะด้านล่างหรือเปล่าสภาพนี้วันนี้ปุนเดส ระเบิดควันอย่างเงี้ยเกลียดมากระเบิดควันเนี่ย <laughs> ชอบปากันจังนะระเบิดควันเนี่ยผมโคตรเกลียดเลยอะ เอาโดนตบตายไปหนึ่งคนนะฮะโอ้คนนั้นเฝ้าเลย <laughs> คนนั้นเฝ้าทางเลยฮะ ปาระเบิดไปแล้วเช็คก่อนแล้วกันนะแล้วก็เอิ่มปาแถมให้อีกแล้วกัน อืม แล้วผีอะเพื่อน ผีอยู่ไหนเอ่ย ไม่รู้เหมือนกันนะ <laughs> ไม่ทราบได้ โอเคฮะ รอก่อนรอก่อนผีสองตัวนะฮะ ด้านล่างไงล่ะเจอแล้ว ยิงไปยิงยิงไป โดนลัดอีกแล้วนะฮะไม่นะเพื่อน <laughs> เฮ้ยเฮ้ยคนนี้บังฮะคนนี้บังเฮ้ยเธออย่า body block สิเธอนะฮะโถเว้ยโหคนนี้ก็ยังเฝ้าอยู่อีกฮะ นายยืนเฝ้าหรือนายยืน เอ เอฟ เค นะเพื่อน <laughs> อย่ายืน เอ เอฟ เค นะ รอฮะรอฮะรอผีบุกมาแล้วกันตอนนี้เอาโดนตบตายแล้วฮะหนึ่งคน มีคนออกไปหนึ่งคนนะฮะ สวัสดีธนู นู่นไงผีฮะเจอละ ยิงไปยิงไปยิงไป หลบไปได้อะ loading ก่อนแล้วกันเตรียมพร้อมไว้นะฮะ โดนตบตายอีกแล้ว <laughs> เดี๋ยวก่อนนะ อย่านะอย่านะนะอย่าอย่าขึ้นมานะ ต้องระวังฮะจริงจังแล้วตอนนี้ฮะเอาสวัสดีฮะมีการมาย่อด้วย <laughs> สวัสดีนายย่อไปย่อไปฮะย่อมาย่อกลับไม่โกงเลย เฮ้ยนายอย่านะนายอย่าขึ้นมานะเรายิงเลยนะถ้าเกิดนายขึ้นมาเนี่ย เรายิงเลยฮะ เอาตายไปหนึ่งตัวฮะโดนธนูยิงด้วยเอ้ยธนูมันแรงยังวะ <laughs> ธนูนั้นมันแรงจังเลยอ่ะ ได้แค่รอผีบุกมานะฮะตอนนี้อ่าตายหนึ่งตัวแล้ว <laughs> ไม่นะเพื่อน อืมเหลือเวลาประมาณหนึ่งนาทีนะมีคนออกไปหนึ่งคนอีกแล้วเหรอ ผีเหลือสามตัวนะตอนนี้ <laughs> ผีมาออกไปกันเต็มเลยอ่ะไม่นะเพื่อนเฮ้ยคนนี้ทำอะไรเนี่ยนายสวัสดีฮะโดนลัดอีกแล้วอ่ะไม่ <laughs> เราขอบ้างสินะฮะ โดนลัดบ่อยมากอะคลิปนี้นะฮะ อืมผีสามตัวฮะ อยู่ไหนเอ่ยผี โดนปืนพกยิงตายด้วย <laughs> เฮ้ยนี่ไงเจอแล้วสวัสดีฮะ เราขอยิงหน่อยละกัน เอ้ยได้มาหนึ่งคิวนะสวยเกือบไปแล้วเกือบโดนลัดนะ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่แล้วใครลงไปนะ <laughs> โคตรซ่าแล้วคนนั้นน่ะ ธนูโคตรแรงเลย มารอไปแล้วหมดฮะตอนนี้ จะรอดแล้วตอนนี้อีกประมาณยี่สิบกว่าวิฮะ สิบเก้าวิแล้วตอนนี้ สวัสดีเธอเฮ้ยผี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 มาผีมาไปนู่นเลยเพื่อนอย่ามาหาเราฮะ อืม รอฮะรอ สวัสดีนายเอ๊ะคนนี้นี่ว่าผมจำได้ที่มันเอามีดสับอะ <laughs> จำได้นะฮะลงไปเลยละกันอ้าวสวัสดีผี เจอพอดีเลย ได้มาหนึ่งคิวสวยนะหืมปิดเกมได้อย่างสวยงามนะก็จบเกมเย้ ถ้างั้นสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันผมก็ชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยกันนะก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าละกันก็บ๊ายบาย